สวัสดีทุกคน ผม Keng Kero นะครับ และนี่คือรายการเรื่องน่ารู้ by Kero EP ที่ 84 แล้วนะครับ และสำหรับเรื่องน่ารู้ในตอนนี้จะเป็นตอนเกี่ยวกับหนึ่งในประเทศของทวีปอเมริกาใต้ ที่มีความหลากหลายทางด้านวัฒนธรรม วิถีชีวิต ดนตรี อาหาร และชาติพันธุ์ นั่นก็คือประเทศเปรู และในคลิปนี้ก็คือเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับประเทศเปรู จะเป็นยังไงกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ ประเทศเปรูมีชื่ออย่างเป็นทางการว่าสาธารณรัฐเปรู เป็นประเทศที่ตั้งอยู่ทางตะวันตกของทวีปอเมริกาใต้ โดยมีพรมแดนทางทิศเหนือติดกับประเทศเอกวาดอร์และโคลอมเบีย ทางทิศตะวันออกติดกับประเทศบราซิลและโบลิเวีย ทางทิศใต้ติดกับประเทศชิลี และทางทิศตะวันตกติดกับมหาสมุทรแปซิฟิก โดยเปรูมีขนาดพื้นที่กว่า 1,286,000 ตารางกิโลเมตร และมีประชากรประมาณ 34 ล้านคน ประเทศเปรูมีเทือกเขาแอนดิสพาดผ่านกับชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก แบ่งประเทศออกเป็น 3 ภูมิภาค ได้แก่พื้นที่ชายฝั่งหรือโกสตา ทางตะวันตกเป็นที่ราบแคบและแห้งแล้ง ยกเว้นหุบเขาที่เกิดจากแม่น้ำตามฤดูกาล และปกคลุมด้วยป่าดิบชื้นอเมซอนกว่า 60% ของพื้นที่ในประเทศ โดยแม่น้ำส่วนใหญ่มีต้นกำเนิดมาจากเทือกเขาแอนดิส และไหลลงสู่ตามลุ่มน้ำ3แห่งของเปรู แม่น้ำที่ไหลไปทางมหาสมุทรแปซิฟิกนั้นมีความสูงชันและสั้นมากๆ โดยแม่น้ำสายสำคัญของเปรู ได้แก่ แม่น้ำอุกายาลิ แม่น้ำมารันยอน แม่น้ำปูตูมาโย แม่น้ำยาบารี แม่น้ำยาวากา แม่น้ำอเมซอนเป็นต้น โดยเปรูนั้นไม่ได้มีเฉพาะภูมิอากาศแบบเขตร้อน เหมือนประเทศแถบศูนย์สูตรทั่วไป โดยมีอิทธิพลจากเทือกเขาแอนดิส และกระแสน้ำฮุนบอลทำให้เปรูนั้นมีความหลากหลายทางภูมิอากาศ มีเขตชายฝั่งแบบอากาศอบอุ่น ปริมาณน้ำฝนที่ต่ำ และมีความชื้นสูง ยกเว้นส่วนเหนือสุดที่จะร้อนกว่าและฝนตกมากกว่า โดยเฉพาะช่วงที่เกิดปรากฏการณ์เอลนิโย บริเวณชายฝั่งตอนเหนือจะมีฝนตกหนักมาก และในส่วนใต้สุดที่มีฤดูหนาวที่หนาวเย็น และฝนตกตามฤดูกาล จากภูมิประเทศและภูมิอากาศที่หลากหลายของเปรูทำให้เปรูมีความหลากหลายทางชีวภาพสูง โดยในปี 2003 ได้พบพืชและสัตว์มากกว่า 20,000 ชนิด โดยชื่อของประเทศเปรูนั้นมาจากคำว่าบิรู ซึ่งเป็นชื่อของผู้ปกครองท้องถิ่น บริเวณอ่าวซานมิเกลในประเทศปานามา โดยบริเวณนี้จะเป็นจุดใต้สุดของชาวยุโรป รู้จักเมื่อครั้งนักสำรวจชาวสเปนมาถึงในปี 1522 เมื่อฟรานซิสโก ปิซาโรเดินทางสำรวจต่อไปในทางใต้ จึงเรียกภูมิภาคเหล่านั้นว่าบิรู หรือเปรูด้วย และจักรวรรดิสเปนได้รับรองชื่อนี้ในปี 1529 ประวัติศาสตร์ของเปรูมีมาตั้งแต่ประมาณ 10,000 ปีก่อน โดยอารยธรรมกาลัน ซึ่งเป็นสังคมที่เก่าแก่ที่สุดของเปรู เจริญขึ้นในชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกในช่วงประมาณ 2,000 ปีก่อน หลังจากนั้นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่หลงเหลืออยู่มากมายในเปรู แสดงให้เห็นว่ายังมีอารยธรรมต่างๆ ที่เกิดขึ้นในอเมริกาใต้ในยุคก่อนอินคา อารยธรรมชาบิน เป็นอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในอเมริกาใต้แห่งหนึ่ง โดยมีศูนย์กลางอยู่บริเวณชายฝั่งทางตอนกลางของเปรู โดยมีชาบินเดวันตาเป็นโบราณสถานที่สำคัญ ซึ่งตั้งอยู่ทางตอนเหนือของกรุงลิมา ต่อมาอารยธรรมโมเชก็ได้พัฒนาขึ้นบริเวณชายฝั่งตอนเหนือของเปรู และภายหลังพัฒนากลายเป็นอารยธรรมชีมู ในส่วนทางใต้ของเปรู อารยธรรมนัสกาได้ถือกำเนิดขึ้นบริเวณชายฝั่งในช่วงเวลาเดียวกันกับอารยธรรมโมเช โดยร่องรอยอารยธรรมที่สำคัญคือเส้นนัสกา นอกจากนี้ยังมีอารยธรรมตีวานากู ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ใกล้กรุงลาปาสในประเทศโบลิเวีย และอารยธรรมอัวรี ซึ่งมีศูนย์กลางอยู่ที่บริเวณแคว้นไออากูโซ ในทางตอนใต้ของเปรู และต่อมาอาณาจักรอินคาก็ได้ก่อตั้งขึ้นในช่วงประมาณคริสตศตวรรษที่ 12 แต่ก็เริ่มมีอำนาจมากขึ้นในช่วงประมาณคริสตศตวรรษที่ 15 ในสมัยของปาชากูตี กษัตริย์องค์ที่ 9 ของอินคา ค่อยๆ ขยายอาณาเขตออกไป จากศูนย์กลางที่เมืองกุสโก โดยใช้วิธีทางการทูตและการสู้รบ จักรวรรดิขยายใหญ่ขึ้น ไปจนถึงในยุคของไวนากาปัก กษัตริย์องค์ที่ 11 แห่งอินคา ได้ครอบคลุมบริเวณชายฝั่งทางด้านตะวันตกของทวีปอเมริกาใต้ ตั้งแต่ทางตอนใต้ของโคลอมเบีย ไปจนถึงกลางประเทศชิลี รวมทั้งประเทศโบลิเวีย และตอนเหนือของประเทศอาร์เจนตินา ในขณะที่ดินแดนอินคากำลังวุ่นวายด้วยสงคราม แย่งชิงอำนาจ และโรคระบาด ฟรานซิสโก ปิซาโร นักสำรวจชาวสเปน กับกำลังพลเพียง 167 คน ได้เดินทางเข้ามาพบอาตาอวนปา ในขณะที่กำลังพักผ่อน และหลังเสร็จสงคราม และจับพระองค์ไปตัวประกัน ชาวอินคามอบทองคำและเงินเป็นจำนวนมาก ให้แก่ปิซาโรเพื่อเป็นค่าไถ่และปลดปล่อยอาตาอวนปา แต่ปิซาโรไม่กลับยอมรักษาคำพูดและประหารพระองค์ในที่สุด ในช่วงปี 1532 กองทัพผู้พิชิตของสเปนนำโดยฟรานซิสโก ปิซาโรเอาชนะจักรพรรดิอินคาอาตาอวนปา และผนวกเข้ารวมกับสเปน ปิซาโรได้ตั้งเมืองหลวงใหม่ที่มีชื่อว่าลิมา ซึ่งกลายเป็นเมืองหลวงปัจจุบันของเปรูนั่นเอง ใน 10 ปีถัดมาจักรวรรดิสเปน ภายใต้การปกครองของราชวงศ์ฮาบบวก ได้ตั้งเขตอุปราชแห่งเปรู ซึ่งครอบคลุมอาณานิคมในอเมริกาใต้เกือบทั้งหมด และประมาณ 30 ปีถัดมา อุปราชฟรานซิสโก เดโตเลโด ซึ่งจัดระเบียบดินแดนในการปกครองของตนใหม่ โดยการทำเหมืองแร่เงิน ซึ่งเป็นกิจกรรมทางเศรษฐกิจ และใช้แรงงานชาวพื้นเมือง ทองแท่งของเปรู เป็นแหล่งรายได้ของเจ้าสเปน และส่งเสริมการค้าขายที่ซับซ้อนไปไกลถึงยุโรปและฟิลิปปินส์ อย่างไรก็ตาม ในอีก2 ศตวรรษต่อมา การผลิตแร่เงิน และการกระจายเศรษฐกิจก็เริ่มลดลง ทำให้รายได้ของสเปนลดลงไปด้วย จึงทำให้เจ้าสำนักของสเปน ประกาศการปฏิรูปบูบง ซึ่งประกอบด้วยพระราชกฤษฎีกา เพิ่มภาษี และแยกส่วนเขตของอุปราชแห่งเปรู กฎหมายใหม่นี้กระตุ้นให้เกิดการกบฏของตูปักอามารูที่ 2 และความพยายามปฏิวัติอื่นๆ ซึ่งก็พ่ายแพ้ทั้งหมด ในช่วงสงครามประกาศเอกราชในอเมริกาใต้ เปรูยังคงเป็นฐานที่มั่นของฝ่ายสนับสนุนกษัตริย์ แต่แล้วเปรูก็กลายเป็นประเทศเอกราชจากการต่อสู้ของโครเซเดซานมาติน และซิมอนโบลิวา ในช่วงแรกของการเป็นสาธารณรัฐ การแข่งชิงอำนาจของผู้นำทางทหาร ก็ก่อให้เกิดความไร้เสถียรภาพทางการเมือง อัตลักษณ์ของชาติถูกสร้างขึ้นในยุคนี้ จากการที่แนวคิดของสหพันธ์อเมริกาใต้ของโบลิวา และสหภาพกับโบลิเวียไม่ประสบความสำเร็จในช่วงคริสตศตวรรษที่ 18 ทำให้เปรูมีเสถียรภาพภายใต้การนำของประธานาธิบดี รามอน กัสติยา โดยรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากการส่งออกกัวโน อย่างไรก็ตาม ทรัพยากรเหล่านี้ถูกใช้ไปจนหมดอย่างรวดเร็ว ทำให้เปรูมีหนี้สินอย่างหนัก และการต่อสู้ทางการเมืองที่เริ่มปะทุมากขึ้นอีกครั้ง เปรูได้พ่ายแพ้ต่อชิลีในสงครามมหาสมุทรแปซิฟิก ที่เกิดขึ้นในระหว่างปี 1879 โดยต้องเสียดินแดนจังหวัดอาริกาและจังหวัดตาราปากาในสนธิสัญญาอังกอร์และลิมา หลังจากปัญหาภายในประเทศหลังสงคราม เปรูกลับมามีเสถียรภาพภายใต้การนำของพรรคซีบิน และสิ้นสุดลงหลังอัลกุสโต เบเลกิอา ขึ้นแท่นเป็นผู้นำประเทศ ทำให้เศรษฐกิจตกต่ำครั้งใหญ่ ทำให้เลกิอาถูกล้มจากอำนาจ และกำเนิดพันธมิตรประชาชนปฏิวัติอเมริกา และทำให้เกิดการแข่งขันระหว่างกลุ่มพันธมิตรประชาชนปฏิวัติอเมริกา กับกลุ่มชนชั้นสูง และกองทัพก็เป็นส่วนสำคัญของการเมืองเปรู ในช่วงประมาณยุค 60 ถึงยุคประมาณ 90 เปรูก็ได้ประสบปัญหาหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการยึดอำนาจ การรัฐประหาร ยาเสพติด ปัญหาหนี้ต่างประเทศสูง เงินเฟ้อที่สูงขึ้นเรื่อยๆ และการขนยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง และจากปัญหาหลายๆอย่างของเปรูทำให้ประธานาธิบดีอัลเบโต ฟูคิโมริก็เริ่มฟื้นตัวประเทศด้วยการปฏิรูปทางการเมือง และการปราบปรามผู้ก่อการร้าย แต่ฟูคิโมริก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นเรื่องอำนาจนิยม การทุจริตในตำแหน่งหน้าที่ และการละเมิดสิทธิมนุษยชนทำให้เขาต้องลาตำแหน่งประธานาธิบดีในปี 2000 และประชาธิปไตยก็ได้กลับคืนสู่เปรูอีกครั้งในสมัยของประธานาธิบดีอเลคันโด โตเลโด ซึ่งนับตั้งแต่นั้นมา ประเทศเปรูก็ได้กำจัดการทุจริตในตำแหน่งหน้าที่ และรักษาสภาพทางเศรษฐกิจที่ดีเอาไว้ได้ โดยประเทศเปรูถือเป็นหนึ่งในประเทศที่มีความหลากหลายทางชาติพันธุ์สูงมาก โดยมีประชากรจากหลายภูมิภาค ไม่ว่าจะเป็นชาวอินเดียนอเมริกัน ชาวยุโรป ชาวแอฟริกา รวมไปถึงชาวเอเชีย โดยภาษาหลักที่ใช้ในการสื่อสารทั่วไปก็คือภาษาสเปน และยังมีภาษาท้องถิ่นอีกมากมาย ตามแถบชนบทของประเทศ โดยความหลากหลายทางวัฒนธรรมดังกล่าวนี้ สะท้อนให้เห็นผ่านวิถีชีวิตของเปรู ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ดนตรี อาหาร และการแต่งกาย ประเทศเปรูเป็นประเทศที่มีความหลากหลายทางเศรษฐกิจ เนื่องมาจากสภาพภูมิศาสตร์ เขตภูเขาที่อุดมไปด้วยทรัพยากรแร่ธาตุ จึงทำให้เปรูเป็นผู้ผลิตแร่ธาตุรายใหญ่ของโลก ไม่ว่าจะเป็นทองแดง ตะกั่ว เงิน สังกะสี ดีบุก น้ำมันและก๊าซธรรมชาติ ส่วนทางชายฝั่งของมหาสมุทรแปซิฟิกนั้น มีสภาพเอื้ออำนวยต่อการประมง โดยมีผลิตภัณฑ์การเกษตรที่สำคัญได้แก่มันฝรั่ง ข้าวโพด ผลไม้ ต้นโคคา และการปศุสัตว์ และนอกจากนี้ ทรัพยากรการท่องเที่ยวของเปรู ไม่ว่าจะเป็นมาชูปิกชู เมืองกุสโก และป่าดิบชื้นบริเวณแม่น้ำอเมซอน ก็สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวได้เป็นจำนวนมากเลยทีเดียว และก็จบกันไปแล้วสำหรับเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับประเทศเปรู หากผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมต้องขอลาตัวไปก่อนนะครับไว้เจอกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบายไว้เจอกัน